สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมวาดภาพสามมิติที่มาแรงแซงโค้ง ที่ทุกคนอาจจะมองผ่าน หรืออาจจะไม่เคยอยู่ในสายตาเลยก็ได้นะครับ โปรแกรมนั้นก็คือ Blender3D ซึ่งเป็นโปรแกรม OpenSource หรือโปรแกรมที่เปิดให้ใครก็ได้บนโลกนี้ สามารถเข้ามาใช้หรือพัฒนาโปรแกรมได้ ดังนั้นจึงมีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพสูงนั่นเองครับ ข้อดีอีกอย่างก็คือ ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วทำไมมาแรง ทำไมต้อง Blender เราจะมาตอบคำถามเหล่านั้นในวิดีโอนี้กันครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีบริษัทยักษ์ใหญ่support ให้กับ Blender ครับ เริ่มจาก Epic Games ได้บริจาคให้กับ Blender เป็นจำนวนเงิน 1,200,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเทียบเป็นเงินไทยก็คือ 38 ล้านบาทนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นทุนการก้าวกระโดดให้สำหรับ Blender เลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นานครับ ก็มีค่ายการ์ดจอยักษ์ใหญ่ทั้งค่ายเขียวและค่ายแดง หรือว่า NVIDIA กับ AMD นะครับ support ให้กับ Blender เช่นกัน บริษัท Ubisoft ซึ่งบริษัทเกมยักษ์ใหญ่เนี่ย ก็ support ให้กับ Blender เช่นกันครับ เป็นผู้อุปถัมภ์ระดับสีทอง และบริษัทอีกมากมาย และผู้คนที่เห็นในหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า Blender เนี่ย เป็นโปรแกรมที่มีอนาคตที่สว่างไสวและไปไกลได้อย่างแน่นอนครับ และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ Epic Games หรือผู้พัฒนา Unreal Engine เนี่ย ได้ทำปลั๊กอินให้ทำการ Export โมเดลจาก Blender สู่ Unreal เนี่ย ง่ายขึ้นไปอีกครับ ซึ่งแทบจะเรียกว่าได้ว่า Import โดยตรงเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นหนึ่งก้าวสำคัญสำหรับโปรแกรม Blender ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่มาตรฐานอุตสาหกรรมเกมนั่นเองครับ เรามาดูด้านของผู้ใช้กันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาผู้ใช้ส่วนใหญ่ จะใช้เพื่องานอดิเรกเป็นหลักครับ ซึ่งไม่ได้จริงจังกับโปรแกรมแต่อย่างใด แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีศิลปินมากมายนะครับที่หันมาใช้ Blender เนี่ย จากที่เมื่อก่อนพวกเขาใช้ Maya ใช้ 3ds Max หรือโปรแกรม 3D อื่นๆนะครับ ซึ่งทำให้เห็นว่าชุมชนของ Blender เนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จากที่เห็นก็สามารถบอกได้เลยว่าโอ้แต่ละคนเนี่ยย้ายมาทำใน Blender เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ Blender นะครับ คือโปรแกรมนี้มันรองรับกระทั่งการออกแบบ 2 มิติไปจนถึง 3 มิติเลย พูดง่ายๆว่าสเก็ตในโปรแกรมแล้วต่อด้วยการทำโมเดลไปเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้โปรแกรมอื่นเลยทำให้การทำงานนี้ราบรื่นขึ้นมากมายครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยมีสตูดิโออินดี้เล็กๆ บางกลุ่มด้วยนะครับ ที่ใช้ Blender เนี่ยในการทำ Visual Effect สำหรับภาพยนตร์ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปต่อกับพวก Green Screen หรือว่าพวกฉากเขียวพื้นเขียวนะครับ และทำออกมาเป็นตัวอย่างวิดีโอหรือภาพยนตร์ที่รวม 3D กับ Live Action Footage ที่คนแสดงด้วยนะครับ ถึงปัจจุบัน Blender อาจจะยังไม่ใช่โปรแกรมที่ใช้ในอุตสาหกรรม โดยตรงนะครับ ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในระยะเวลาอีกไม่นานไม่เกิน 2-3 ปีนะครับ Blender จะต้องเป็นหนึ่งในโปรแกรม ที่ จะต้องเป็นหนึ่งในมาตรฐานอุตสาหกรรม แน่นอนครับ สำหรับใครก็ตามที่ชอบเก็บคอนเทนต์พวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ และเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม